SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิแกงหน่อไม้เนาะจ้าใส่ผักก้านตงนี่ก็คือยอดผักก้านตงเนาะจ้า ขั้นแรกก็คั่วหน่อไม้ใส่เกลือก่อนจ้า วิธีการก็คั่วของเขาก็คั่วเพื่อว่าจะให้หน่อไม้เรามันหอมเนาะจ้าบ่ให้มันจืดหลายแกงมันจั่งสิขมพอแซ่บๆเนาะจ้า เราใส่น้ำคั่ว จ้าตอนนี้ก็คั่วหน่อไม้ไปเรื่อยๆเนาะจ้าจักหน่อยก็ชิมเบิ่งว่ามันสิมีรสจืดพอหรือยังจ้า หน่อไม้ เริ่มหอมแล้วจ้า คั่วใส่น้ำเด้อค่ะใส่น้ำน้อยหนึ่งจ้า
นี่นะจ้ะซิมเบิ่งแล้วจ้ะ พอดีนะจ้ะสิออกขมนิดๆบ่ขมหลายจ้ะ
ขม จ้า ชิมรสชาติแล้วเนาะจ้า
จ้ะ จ้ะ
นี่เราก็สิได้เอาน้ำย่านางลง ต้ม ลงแกง จ้าตอนนี้นำหน่อไม้มาล้างจ้า แกงหน่อไม้กินเว้นด้วยจ้ากินอาหารเที่ยง จ้าหลังจากที่เราต้มแล้วคั่วแล้วเนาะจ้าคั่วหน่อไม้แล้วมันมีรสจืดจังไดเราก็นำหน่อไม้มาล้างเนาะจ้าล้างความเฟียนความหยังมันออกก่อนความขมมันออกก่อน จ้า
น้ำย่านางลงนะจ้ะ ก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะถ้าใส่น้ำย่านางหลายมันก็สิเป็น สิปรุงได้จ้ะ มันหลายโพด ต้องใส่พอดีจ้ะ เอาน้ำย่านางลงนะจ๊ะ ก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะถ้าใส่น้ำย่านางหลายมันก็สิเป็น สิปรุงได้จ้ะ มันหลายโพด เอาใส่พอดีจ้ะ
ใส่พริกเนาะจ้ะพริกที่เราตำ
คำว่านัวนี่คือความเข้มข้นนะจ๊ะ นัวภาษาอีสานนะจ๊ะมันจะเข้มข้น จ้ะ
ส่งกลิ่นหอมเลยจ้ะเป็นตาแซ่บ มาเด้อจ้ะมากินแกงหน่อไม้สดอาหารเที่ยงนำกัน จ้ะเราใส่ปลาร้าแล้วเราก็สิได้ปรุงรสเนาะจ้ะใส่ผงนัวลงไปจ้ะ
พอบักเขือมันเปลี่ยนสีเราก็สิปรุงเนาะจ้ะใส่กันตงแล้วก็สิปิดแก๊สเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ผักก้านตงเนาะจ้ะ รสชาติของผักก้านตงมันก็สิคือผักหวานบ้านนี่เนาะจ้ะ จ้า พอมันยุบพอมันเปลี่ยนสีนี่ก็เอาแล้วนะจ้ะ อย่าให้มันเละหลายมันสิบ่แซ่บ จ้าอาหารเที่ยงของข้าวSawEsanBanthungนะจ้า ปวดตะกวนจ้ะ
จ้าแกงหน่อไม้สดใส่ผักก้านตงสูตรของSawEsanBanthungเสร็จแล้วเด้อจ้า มากินอาหารเที่ยงน้ำสาวอีสานเด้อจ้า